สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ สวัสดีกับผู้ที่เข้ามาชมคลิปป้าหลนคนขยันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ โอกาสดีป้ากะ มื้อนี้แต่งตัวแบบนี้ ป้าอีไปตัดด้ามเด้อเนาะ พอดีด้ามเบิด ด้ามเบิดแล้วมื้อนี้ อีไปตัดด้ามแล้ว อยากมาเฮ็ดคลิป ทำไม้อันไม้กวาดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะจังอีไปเนาะ ยังบ่สวยเที่ยแล้วก็รอเบิ่งได้ย้านฝนตกเนาะ ก็เลย นั่น มาเฮ็ดไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งจากด้ามก่อนเนาะจังค่อยไป นี่ซื้อมีดใหม่ จักคมบ่คมซื้อมีดไว้เตรียมไว้ไปตัดด้าม ลองเบิ่งก่อนเนาะคมบ่คมเดี๋ยวว่าเนาะ ย่านบ้านมือ <laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือ โอ้คมหน้าจังบ่ดีว่ามีด คมหน้าจัง ต้องไปรับก่อนนะว่ายังอีกคม เมื่อนี้ตื่นขึ้นมาก็สดใสจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ <laughs> งอละ มาเฮ็ดไม้กวาดกันเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดไม้กวาดให้ น้องเบิ่งจากด้ามสองด้ามก่อน ผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ไอ้ใส่ถุงมือก่อน เฮ็ดไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งจาก ด้ามแล้วก็อีไปตัดด้ามไม้กวาดเนาะ ด้ามเบิด อันเฮ็ดเป็นลูกๆไว้ซะนี่ก็แล้วแต่เฮาอี จับเนาะบางคนก็จับน้อยบางคนก็จับหลายแล้วแต่ความ ที่ว่าอยากได้ความหนาบางของไม้กวาดเนาะ ถ้ายังได้หน้าก็จับได้หลายเนาะ จับ ผู้ได้อัน บ่ต้องการความหน้าหลายก็จับน้อยลง ลดลงเนาะ แต่ป้านี่ป้าป้ารุ่นนี้อยาก อยากเห็นหน้าหน้าเนาะ เพราะว่าลูกค้าใช้ คุ้มค่า กับราคา บ่ได้เฮ็ดเทิงแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดไม้กวาดเทิงแล้ว <laughs> ไป เวียกไปงานอยู่เนาะไป ให้ไปสวนอยู่บ่ได้เฮ็ดไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วเป็นสองอาทิตย์อาทิตย์แล้วเนาะ มื้อนี้ก็อีมาเฮ็ดให้ พี่น้องเบิ่ง ผู้ เอฟ ซี ผู้ที่สั่ง ของไปก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะก็สั่งมาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าคนที่สั่งอันด้ามอย่าเพิ่นอย่าฟ้าวอย่าเดือดจะเด้อ ผู้ที่สั่งด้ามยังป้ายังบ่มีเวลาเที่ยเดี๋ยวมื้อนี้ได้ไปเอา ถ้าฝนบ่ตกลงมาคันได้ไปเอาก็ อีเฮ็ดแล้วก็อีส่งไปให้เนาะ ว่าอยู่กทม เนี่ยอยู่กทมอีเอา ด้าม คันมื้อนี้โอกาสดีๆคันมีแดดมีหยังออกมา ฝนบ่ตกก็อีได้ออกไปเอาตออกไปตัดด้ามเนาะ คันฝนตกมาก็บ่ได้ไป เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ช่วงหน้าฝนไปทางใดก็ยาก แล้วก็ไปเวียกไปงานเนาะเด้ บางหนึ่งป้าปะย้อนไปเบิ่งคลิป เก่าๆที่เคยเฮ็ดลงแรกๆ เป็นคนละคนเนาะ แต่ก่อนปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนาะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวบ่ อยู่ไปธรรมชาติบ่ รู้จักแต่งตนแต่งตัวหยังเนาะ บัดนี้มี อัน เอฟ ซี บางคนว่า อันป้าผู้งามคือบ่แต่งตัวแด่คือบ่ แต่งให้มันดูดีขึ้นแด่มันจั่งอิ่มคือหนุ่มขึ้นว่าซั้นป้าก็เลย ต้องมาเฮ็ดให้มันหนุ่มขึ้นเนาะ รู้จักทาแป้งรู้จักหยังขึ้นเนาะมีพรรคพวกบอกว่า เธอเธอก็ ซื้อหั้นซื้อนี้มาทาแด่เนาะจั่งอี ดูดีว่าซั้นก็เลยลองเบิ่ง ลองเบิ่งมันก็ดูดีขึ้น ขึ้นอย่างว่าแหล้วเนาะ <laughs> เพื่อนๆที่คนที่บอกว่าเธอว่าซั่น เธอตอนแรกๆฉันเห็นคลิปเธอแรกๆดูบ่ได้เลยว่าซั่น เดี๋ยวนี้นั่นคือยังไคขึ้นแน่ว่าซั่น <laughs> สมกับเขาว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะ คันบ่แต่งก็บ่งามเนาะ <laughs> อันนี้ด้ามมันน้อยเนาะด้ามมันน้อยแล้ว ป้าก็เลยเฮ็ดบ่เฮ็ดอันใหญ่เนาะเฮ็ดน้อยๆลง ให้มันสมกับด้ามมัน มันสมกับด้าม คันเฮ็ด คันน่ะอันด้ามมันนี้ใหญ่เราก็ต้องเฮ็ดหนาขึ้นเนาะเฮ็ดให้มันสม สมกับด้าม แต่นี่ด้ามมันน้อยป้าก็จับน้อยลงเนาะ <laughs> รับมันก่อน โอ้ด้ามไม้ก็ได้ตามหัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ ได้สิบแล้ว เพิ่มใหม่หนึ่ง สิบเอ็ด เดี๋ยวเสียบอีบ่พอ เดี๋ยวได้ต่อเสียบ โอ้บถนัดก็ว่ามีดข้อน้อย ซื้อมีดข้อใหม่บ่ค่อยถนัด ถนัดมีดอันใหญ่ๆ <laughs> โอ้ ขายังล่ะ หากรรไกรบ่เห็น ขาอิหยังล่ะโห ด้ามน้อยๆเฮ็ดยากกว่าด้ามใหญ่เด้อค่ะ โอ้ยมีดนี่บ่ ซื้อแพงก็ซื้อบ่คุ้ม หือ ซื้อแพงก็ซื้อบ่คุ้ม ลองเบิ่งอันเก่าดิ อันเก่าก็บ่คุ้ม ต้องไปรับใหม่กัน รับมีดบ่คม หาคนรับมีดให้ก็บ่มีอ่ะ โอ้ย หาคนรับมีดให้ก็บ่มี กำลังกวาดอยู่ โอ้ย ต้องรับมีดใหม่ มีดบ่คม จับเป็นลูกๆไว้อีกก้อนเนาะ ได้ด้ามหนึ่งละ ให้เข้ามาเบิ่งคลิปของป้าแล้วก็คันถูกใจก็อย่าลืมกดให้จักหนึ่งไลค์เด้อเด้อจ้ะ ก็หนึ่งคนต่อหนึ่งไลค์ให้ป้าเด้อเด้อ ย้อนไปเบิ่งคลิปเจ้าของแต่แรกๆคือผู้เฒ่าคือผู้เฒ่าแต่ว่า <laughs> ยากนำหลานเนาะเลี้ยงหลาน ก็เลยบ่ บ่รู้จักดูแลเจ้าอันสุขภาพตัวเอง ดูแล บ่ได้ดูแลร่างกายตัวเอง มันนี่มีหมู่พวกมาแนะนำบ่ให้ดูแลตัวเองดูแลเจ้าของแด่ว่าซั่นก็เลย ต้องมาดูแลเจ้าของแล้วบัดเนี้ย <laughs> ร่างกายเราบ่มี บ่ เราบ่ดูแลเองก็บ่มีให้มันดูแลให้เนาะ เราอิเฮ็ดให้มันเฒ่ามันโทรมเฮ็ดหยังเนาะ โอ้ยแดดออกมาแล้ว อีได้เตรียมตัวไปตัดด้ามไม้กวาดก่อนบัดเนี่ย เดี๋ยวป้าอีไปเอาด้ามไม้กวาดก่อนเนาะมื้อนี้ แดดออกมาแล้ว แดดจ้าแล้ว ต้อง ได้ไปเอาด้ามไม้กวาดก่อน แล้วค่อยพ้อกันใหม่เนาะ